การภาวนามีหลักอยู่อย่างเดียวว่าเรากำหนดปล่อยวางอารมณ์ที่ทำให้จิตใจว่างจากอารมณ์หรือทำให้เข้าถึงจิตเดิมทำจิตเดิมให้เป็นจิตเดิมเข้าหาจิตเดิมด้วยวิธีการสละวางปล่อยวางโดยไม่ต้องคำนึงว่ามันเป็นสมถกรรมฐานหรือวิปัสสนากรรมฐาน จิตว่างทำจิตให้ว่างกับจิตเดิม บางท่านอาจสงสัยว่ามันเป็นอันเดียวกันหรือว่าต่างกัน มีคำตอบว่ามันเป็นคนละอย่างกัน จิตเดิมเป็นจิตที่ไม่ต้องทำแต่จิตที่ว่างเป็นจิตที่ต้องทำเมื่อทำจิตให้ว่างแล้วก็เข้าถึงจิตเดิมต่างกันโดยอย่างนี้ จิตเดิมนี้คืออะไรเป็นอย่างไรมาอย่างไรอันนี้ก็เป็นอีกประการหนึ่งหรือเป็นอีกแนวหนึ่งอันลึกเข้าไป เหตุใดจึงต้องทำจิตให้เข้าถึงจิตเดิมเจริญภาวนาให้ถึงจิตเดิม พระพุทธเจ้าท่านว่าจิตเดิมเป็นธรรมชาติผ่องใสมาแต่เดิมเป็นธรรมชาติเดิมเป็นธรรมชาติผ่องใสมีแสงสว่างมาแต่เดิมอันนี้เรียกเป็นภาษาบาลีว่าปภัสสร อันนี้ไม่ต้องทำเป็นธรรมชาติตั้งแต่ไหนแต่ไรไม่เคยเกิดไม่เคยดับเป็นของเดิมจึงเรียกว่าจิตเดิมหรืออมตะจิตหรืออมตะธาตุไม่มีเกิดไม่มีดับ ก็แล้วจิตเดิมนี่แหละที่เวียนว่ายตายเกิดถือเอารูปเอานามถือเอาชาติเอาภพก็กลายเป็นเวียนว่ายตายเกิดไปแต่จิตเดิมไม่ได้เกิดไม่ได้ตายจิตเดิมเข้าไปหลงเข้าไปรวมอยู่ในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเข้าไปรวมหรือเข้าไปยึดถืออยู่ในขันธ์ห้าหรืออยู่ในรูปในนามก็เป็นภพเป็นชาติขึ้นมาก็มีการเกิดมีการแก่มีการเจ็บมีการตายขึ้นมา การเกิดแก่เจ็บตายอันนี้เป็นขันธ์หรือเรียกว่าเป็นรูปนามเมื่อรูปนามสิ้นอายุหมดปัจจัยหมดบุญหมดกรรมก็จิตเดิมนี้ก็รับผลคือถือเอาภพเอาชาติใหม่อีกแล้วก็เข้าไปอยู่เข้าไปยึดมั่นในรูปในนามอันเป็นของใหม่ จิตเดิมนี้ไม่เคยเกิดไม่เคยตายหรือไม่เคยเกิดไม่เคยดับ จิตเดิมนี้เป็นธรรมชาติผ่องใสสะอาดอยู่แต่เดิม แล้วจิตเดิมนี่เองทำให้ขาวสะอาดทำให้บริสุทธิ์ผุดผ่องขึ้นมาได้ พระพุทธองค์ท่านตรัสว่าอริยสาวกเมื่อได้รู้ว่าจิตเดิมนี้ทำให้สะอาดผ่องใสปราศจากอุปกิเลสทั้งหลายอันเป็นเครื่องเศร้าหมองจรเข้ามาจึงต้องทำจิตให้หลุดพ้นจากเครื่องเศร้าหมองนั้นได้ก็จะพ้นจากความทุกข์อันเกิดแก่เจ็บตายหรือเข้าถึงพระนิพพานก็ได้ความว่าจิตเดิมนี้เป็นของบริสุทธิ์และไม่ได้เป็นของเกิดดับ นักปราชญ์บางคนในสมัยนี้มักถือว่าพระนิพพานนั้นไม่มีหรือไม่มีอะไรแล้วจะมีจิตเดิมที่ไหนอีกเล่า ความจริงจิตเดิมนี้เป็นของไม่ดับไม่สูญเป็นอมตะธาตุ ผู้ปฏิบัติสมถกรรมฐานหรือเจริญวิปัสสนากรรมฐานโดยตรงก็ดีเพื่อต้องการให้บรรลุถึงจิตเดิมก็ย่อมทำให้สำเร็จประโยชน์เรียกว่าผู้ที่ทำจิตให้บริสุทธิ์แล้วก็ควรแก่การงานคือทำให้สำเร็จประโยชน์เพราะจิตเดิมนี้เป็นของศักดิ์สิทธิ์เป็นของทิพย์ก็ย่อมทำให้เกิดประโยชน์คืออิทธิฤทธิปาฏิหาริย์มีฤทธิเดชต่างๆได้เกิดญาณต่างๆเป็นต้นว่าระลึกชาติได้รู้การปฏิสนธิของสัตว์ทั้งหลายโดยเฉพาะการยังอาสวะกิเลสให้หมดสิ้นไป ครั้งเมื่อพระพุทธองค์ได้นั่งอยู่ใต้ต้นโพธิ์ก่อนที่จะตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงทำสมาธิ ด้วยประการอันควรแล้วจึงทำจิตให้บริสุทธิ์เมื่อถึงจิตบริสุทธิ์แล้วพระองค์ก็ทรงทำการงานให้สำเร็จประโยชน์ โดยที่ทำจิตน้อมจิตดูที่จิตของตัวนี้ ดูอดีตชาติด้วยบุพเพนิวาสานุสติญาณน้อมจิตดูข้างหลังที่ผ่านพ้นมาแล้วก็ได้เห็นการเกิดดับของตนว่า เคยเกิดมาแล้วตั้งหลายชาติชาติหนึ่งเคยเป็นพระเวสสันดรเคยเป็นพระโพธิสัตว์ชาตินั้นชาตินี้ร้อยชาติพันชาติหมื่นชาติถอยไปจนกลับจนโกฏจนหลายอสงไขยจนนับไม่ถ้วน การเวียนว่ายตายเกิดมันก็มาจากจิตเดิมนั่นเองมันไม่ตายมันรับรองกิเลสมันรับรองกรรมมันรับรองวิบากจึงได้เวียนเกิดเวียนตายเช่นนี้มันยังมีอุปทานอยู่ยังต้องเกิดอยู่ เรียกว่ามีญาณรู้บุพเพนิวาสานุสติญาณเมื่อได้รู้การเกิดของตนเรานี้เกิดมาจากกิเลสคือกิเลสเป็นต้น แล้วก็มาลองดูของคนอื่นรู้ของคนอื่นด้วยมาดูการเกิดของคนของสัตว์อื่นสัตว์อื่นๆก็เหมือนกันอย่างเดียวกันเวียนเกิดเวียนตายเพราะกิเลสเพราะกรรมเพราะความโลภความโกรธความหลงเพราะถือตัวเพราะถือตนอุปทานตัณหารู้ทั้งตนรู้ทั้งคนอื่นว่ากิเลสมันมาอย่างไร ก็ยังอาสวะกิเลสทั้งหลายให้หมดสิ้นไป เมื่ออาสวะกิเลสสิ้นไปท่านก็รู้ว่าต่อไปเราจะไม่มาเกิดแล้ว อะไรหลุดพ้นอะไรเล่าไม่เกิดอะไรเล่าไม่ตายก็เกิดจากจิตบริสุทธิ์หลุดพ้นแล้วเรียกว่าหลุดพ้นด้วยญาณอันแจ่มแจ้งบรรลุถึงพระนิพพาน บรรลุถึงอมตะธาตุศรัทธาญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลายของเดิมเรียกว่าจิตบริสุทธิ์แล้วจริงอยู่ขั้นหนึ่งแต่จริงที่สองญาณรู้บังเกิดขึ้นแล้วก็บริสุทธิ์ด้วยการไม่มีกิเลสจรเข้ามาอันนี้ก็เรียกว่าเป็นการหลุดพ้น สุดท้ายนี้ก่อนที่จะจบการเทศนาก็มีคำถามว่าจิตเดิมครั้งแรกมาจากที่ไหน พระพุทธเจ้าท่านไม่เทศนาแต่มาบอกว่าอย่าไปรู้เลยมันไม่รู้หรอกมันเสียเวลาจะไปนั่งนับกรวดนับทรายในท้องมหาสมุทรนั่งตั้ง100 ปีพันปีหมื่นปีแสนปีกับโกฏปีมันก็ไม่พบหรอกคือไม่ปรากฏในเบื้องต้นอาจินไตยเพียงแต่ทำจิตที่จะฝึกให้มันเกิดขึ้นได้เท่านั้น ท่านผู้ฟังทั้งหลายมีพระบาลีว่าอมตะโคยังภิกขเว ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเบื้องต้นแห่งภพหาปรากฏไม่คือไม่ปรากฏ คือหมายความว่ามีมากจนไม่อาจนับได้มากจนไม่อาจรู้ได้มันไม่มีที่สิ้นสุดแต่ทำให้เกิดได้ ท่านผู้ฟังทั้งหลายอันนี้คือจิตเดิมเท่าที่ท่านพระคุณเจ้าเทศนามาก็ได้ความว่าจิตเดิมคืออะไรเป็นอย่างไรมาอย่างไรเป็นอยู่อย่างไร เพราะฉะนั้นการทำสมาธิทั้งสองประการบางคนในสมัยนี้มักจะลืมไปว่าทำเพื่อให้จิตบริสุทธิ์แต่มักจะทำกันเพื่อให้จิตรู้แจ้งหรือทำให้จิตสงบนิ่งไม่ได้ทำเพื่อให้จิตบริสุทธิ์หลุดพ้น จึงเป็นการลืมความหมายไปเพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลายเวลาสงสัยในการเจริญภาวนาเราก็ตัดออกเสียเราก็สงบอารมณ์สละวางปล่อยวางอารมณ์เสีย ทำจิตให้ว่างทำจิตให้สงบทำจิตให้ผ่องใส อันนี้ก็ไม่ต้องไปศึกษาเล่าเรียนอะไรหลายๆอย่าง เมื่อจิตสงบจิตผ่องใสแล้วก็จะเกิดญาณขึ้นมาทีหลังหรือทำจิตให้บรรลุถึงขั้นความเป็นทิพย์แล้วก็ย่อมจะสำเร็จประโยชน์ในโลกียะหรือโลกุตระตามสมควรแก่บุญวาสนาบารมีของตน เทศนามาถึงเรื่องสมาธิสองประการก็ขอยุติเนื้อความโดยย่อลงแต่เพียงเท่านี้